ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับสำหรับ ที่มาติดตามรับชมในขณะนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการรายงานนะครับเกี่ยวกับ การแข่งขันนะครับกีฬาฟุตบอลนะครับกับคณะเทคโนโลยีการเกษตรและก็คณะ นิเทศศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้ก็ทำการแข่งขันนะครับในเวลาประมาณ 13:30 น.นะครับในวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2558 นะครับ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับแล้วก็ มีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่า ในการแข่งขันในครั้งนี้ นะครับมีทั้งการบาดเจ็บแล้วก็มีการ กระทบกระแทกกันนะครับในการแข่งขันกีฬานะครับแล้วก็ได้เห็นภาพนะครับการ มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งเป็นภาพที่ เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ครึ่งแรกนะครับ คณะ นิเทศศาสตร์และก็คณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ ในครึ่งแรกก็ตีกัน1-1นะครับ แล้วในครึ่งหลังนะครับก็ นะครับคณะเกษตร นะครับก็ได้ทำการยิงเข้าประตูลูกที่2นะครับจึงทำให้คณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับชนะ คณะนิเทศศาสตร์ไปด้วย2-1นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมในครั้งนี้นะครับขอขอบพระคุณครับ